สวัสดีครับ คลิป 2 สั้นๆนะครับสำหรับรุ่น W King X10 นะครับ ก็เราจะลองมาฟังเพลงลิขสิทธิ์กันหน่อยนะครับ ก็ช่างแม่งนะครับ เพราะว่าโอ้ยขอโทษครับ ก็ <laughs> อยากให้ฟังเพลงแบบว่าเวลาเราฟังจริงๆนะครับ ไม่ใช่หาเพลงแต่แบบเพลงลิขสิทธิ์เพลงไม่ลิขสิทธิ์มาเปิดนะครับ ก็เพลงนี้เป็นของพี่ชมพูฟุตตี้นะครับ ลองไปฟังดูครับ คนอะไรนะ คนใกล้ตัวเอ้ย คนข้างเคียงเดี๋ยวลองไปฟังดูครับ
ฟัง มาสิฟัง ฟังเรื่องรักเอ่ยใครแม้นเคยมีต้องฟัง แม้จะช้ำตรมหรือคืนคมบ้างแต่ว่าเราควรจำฝังใจ มีความรักลวงมีความรักจริงมีแม้นใครที่ลวงหลอกเรา ถึงจะช้ำตรมจงเก็บรักเอาเก็บเอาไปเป็นครูสอนตน
เนี่ยครับ เรามาฟังเพลงพวกเพลงเสียงร้องอย่างนี้นะครับ ติดลิขสิทธิ์ก็ไม่เป็นไรนะครับ อยากให้ได้ฟัง เสียงร้องชัดๆคมๆมันเป็นยังไงนะครับ สำหรับใครที่อยากใช้ได้ลำโพงมาฟังเสียงร้อง เสียงเบสนุ่มๆเสียงกลางเด่นๆอย่างเงี้ยนะครับ เสียงกลางนี่เด่นไม่ใช่เด่นแบบไม่มีคุณภาพนะครับ เด่นแบบเสียงใสๆนะครับ ไม่ใช่กลางแบบ เด่นแบบป่องๆไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
บนทางเดินจากวันนั้นที่เคยฝันร่วมกันอยู่เคียงเสียงเธอพร่ำบอกไม่ได้แกล้งหลอกจะมีเราสองคนอย่างนี้ เธอเจอใครที่มาวันนี้ต่อแต่นี้เรามีกันเป็นสาม เขาเป็นคู่แข่งเข้ามาข้องเกี่ยวใจของเธอจากไป ความจริงใจฉันเป็นอาทรฉันแสดงออกมาจากใจ ตัวเราเองไม่มีอะไรที่คอยให้จึงต่างกับเขา เธอจึงมองข้ามไปดังเงาเพียง ให้เศร้าบนความฝันเดิม ความปลาชัยที่เธอลำเอียงจะต้องเสียใจคงหมดเธอ ฉันนั่งมองมือน้ำตานองเออปลอบใจเราทุกวันคนแพ้ ฉันนั่งมองมือน้ำตานองเออปลอบใจเราทุกวันคนแพ้
โอเคครับ คลิปที่ 2 ก็ไว้เท่านี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆ ก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปแรกเดี๋ยวเอาคลิปแรกแปะไว้ท้ายคลิป 2 นะครับ แล้วก็เอาคลิป 2 ไปแปะไว้ท้ายคลิปแรกด้วย ก็สำหรับรีวิว 2 คลิปนี้ของรุ่น W King X10 ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในลำโพงรุ่นต่อไปนะครับ ถ้ามีทุนทรัพย์นะครับ เพราะว่าซื้อมาลองเองฟังเองใช้เองขายทิ้งเองนะครับ ขายทิ้งเองนี่ไม่ได้หมายความว่าไม่ชอบนะครับ คือขายเอาเงินมาซื้อรุ่นอื่นมานั่นเอง โอเคครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ